งานต่อเติมที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความเป็นอยู่ของคุณ เลือกสรรวัสดุที่เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆ โดยเฉพาะ การันตีด้วยคุณภาพที่ได้มาตรฐานจาก
เพาะ
ROOVTECT เรามาเริ่มกันที่โรงจอดรถที่ลูกค้าเลือกใช้แผ่นวัสดุหลังคาโปร่งแสงจาก Polyline ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติในการป้องกันรังสี UV ได้ถึง 99% แต่ไม่บดบังแสงจากธรรมชาติ พร้อมเพิ่มการกรองแสงแดดด้วยระแนงเหล็กตกแต่งลายไม้จากเอรอนที่สวยงามในทุกมุมมอง และยังสามารถติดตั้งได้หลากหลาย ไม่ว่าจะช่วยกรองแสงแดดจากหลังคา หรือติดตั้งเป็น Facade เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้พื้นที่ภายในบ้านได้มากขึ้น เพราะ ROOVTECT ใส่ใจในการออกแบบในทุกๆขั้นตอนที่จะช่วยตอบโจทย์ความเป็นอยู่ของลูกค้าให้ได้มากที่สุด ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุจนไปถึงงานดีไซน์ที่เปิดเผยความสวยงามแต่ซ่อนฟังก์ชันไว้ภายใน และเรายังให้คุณมั่นใจได้ถึงคุณภาพด้วยโครงสร้างเหล็กมาตรฐาน JIS จากประเทศญี่ปุ่นที่มาพร้อมการปิดผิวด้วยระบบอุตสาหกรรมถึง 3 ชั้นทำให้งานของเราสวยเนียบทุกรายละเอียด และถ้าใครสนใจงานต่อเติมดีๆแบบนี้ให้ ROOVTECT ได้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านของคุณกันนะคะ